AI ยังได้แค่ให้คุณเขียนเรซูเม่ใหม่ แต่เจ้าสิ่งนี้อาจทำให้ไม่มีใครอยากรับเรซูเม่คุณอีกเลย AI อาจทำให้คุณตกงาน แต่สิ่งนี้นี่แหละ ที่จะทำให้งานหายไปทั้งโลก ปี 2025 โลกเริ่มพูดถึงยุคหลัง AI แล้ว และชื่อที่ผุดขึ้นมาคือ Quantum Computing ควอนตัมไม่ใช้บิตแบบ 0 กับ 1 แต่ใช้คิวบิตที่เป็นทั้งสองอย่างพร้อมกัน ความซับซ้อนชนิดที่ AI ยังต้องรันหลายชั่วโมง ควอนตัมอาจใช้แค่ไม่กี่วินาที มันไม่ได้แค่เร็ว แต่มันคิดพร้อมกันเป็นล้านแบบ ไม่ใช่แค่ IBM หรือ Google ที่จะเปลี่ยนโลกด้วยควอนตัม วันนี้ลุงจะพามารู้จัก 3 บริษัทไซส์เล็ก แต่ความฝันใหญ่กว่าจักรวาล IonQ D-Wave Quantum และ QUBT Computing IonQ คือสตาร์ทอัพตัวตึงที่สุดตอนนี้ ควอนตัมแบบเต็มสูบ คำนวณได้เหมือนสมองมนุษย์ไร้ขอบเขต ใช้ Ion Trap Qubit ควบคุมอะตอมเดี่ยวๆ มีบริการผ่าน AWS Azure Google Cloud ลูกค้าอย่าง Airbus Hyundai GE เริ่มทดลองใช้จริงแล้ว ลูกค้าระดับนี้ไม่ใช่เด็กได้ของเล่นใหม่แน่ๆ D-Wave เน้นเทคโนโลยีที่ใช้งานได้จริงแล้วตอนนี้ ใช้ Quantum Annealing สำหรับการแก้ปัญหาซับซ้อน ได้ลูกค้าอย่าง Mastercard Volkswagen รายได้เริ่มมีจริงเพราะมี use case แต่เทคโนโลยีอาจสเกลได้ไม่เท่าคู่แข่งตัวอื่นๆ QUBT ผู้สร้างตัวเชื่อมควอนตัมกับโลกของเรา ไม่ได้สร้างคิวบิตแต่สร้างเครื่องมือให้คนใช้ควอนตัมง่ายขึ้น เน้น Defense Security and R&D เป็นเหมือน Palantir บวก API ของควอนตัม รายได้ยังน้อยมาก แต่ถ้าได้สัญญาจากรัฐ โลกเปลี่ยนแน่ ถ้าควอนตัมคือห้องเครื่องของยานแม่ต่างดาว QUBT คือคนที่ขายคู่มือการซ่อมภาษาไทย IonQ ฝันใหญ่ใจถึง ลุยทุกตลาด แต่ก็พร้อมเหวอได้เสมอ D-Wave วิศวกรขยันเงียบๆ โฟกัสตลาดแก้ปัญหาจริงที่เห็นผลทันที ทำเงินจริง มีของจับต้องได้ แต่ต้องระวังโตไม่สุด QUBT คนขายเครื่องมือในยุคขุดทอง ไม่รวยสุด แต่รอดชัวร์ถ้ารัฐหนุนรับรองไม่ธรรมดา เกมนี้ไม่เหมือนเกมหุ้นทั่วไปที่แข่งกันแค่กำไรหรือรายได้ แต่มันแข่งกันที่มุมมองและตลาดเป้าหมาย สุดท้ายโลกนี้จะมีคนสองแบบ คนที่เข้าใจควอนตัมกับคนที่โดนควอนตัมเปลี่ยนชีวิตโดยไม่รู้ตัว